ฟรีไฟกันอีกนะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ไม่มีแข่งนะครับ เราจะมาแข่งสัปดาห์หน้านะครับแวนดีไทยเข้านะครับ วันที่ยี่สิบสาม
เปิดห้า
ยี่สิบสามเจ้าของร้านเริ่มก่อนเมื่อกี้เท่าเต่าแล้วนะครับ เริ่มได้เข้าเดินจัวไรจัวเปิดห้าหาสามหนึ่งสองโอ้โหเช็คคีเช็คคิว ไม่เจอผ่านเลย อย่าลืมควิกชีนด้วยนะ
เอ่อ
นี่ไร่จัว
แบทเทิล
ควิกชีน
สิบเจ็ดแวน
โอ้ มีทั้งโปรเทคทั้งเอ็กเซลเสกได้เหรอ
เอ้ยเยอะแยะ ให้ดูให้ดูให้สวยดิ
เฮ้ยที่อวดเกิน
โชว์โชว์โชว์
นี่
เอ้ย รีดได้โหดเกิน
สองสี่แวน
ทีนี้ก็มี trigger ออกไปหนึ่งใบแล้วนะ
สี่
อัตราส่วนเพิ่มขึ้น
อืมแวนแวน
ที่ดับฝันไหม
ดับดับ
มือมีเท่าไหร่
ถ้าฝันเช็คเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่ดับฝันกับผีอะ
เฮ้ยแปดพัน
สองสองแวน
กากอ เดี๋ยวตอนหลังมาแรง
จบ
โดดบวกอีกห้าพัน
เอ้ยมัน อ่าเดี๋ยวนะมันขอห้าพันเหรอ
สองสอง
อืมห้าพันพอ
มันกาดเกรดเกรดเกินได้ใช่ไหม
เอ้ยสิบเจ็ดไม่ใช่สองสอง
ได้ได้
สองสองได้เลยแล้วบวกห้าพัน
กาดเกรดเกินกาดสองดีกว่า
มีได้ไหม
เฮ้ยไม่เสียดายเลย
บวกห้าพัน ใช่
ใช่ แล้วก็เทคกูวิเนี่ยอ๋อไม่ลงจากความสามารถ
ก็แค่นั้นอะ อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รวมจากความสามารถนี้สิบเจ็ด
อยู่ได้ฮิว
เปิดเจ็ดหา dx
สิบสี่ยัดบวกอีกห้าพัน
โอ้ยเจอ dn เอาขึ้นแทนได้ไหมโอ้เจอด้วยว่ะหนึ่งสองสามใบสุดท้ายครับพี่ภูเจอพอดี
บวกอีกหมื่น สองเก้า
คิพลัง
และไม่ต้องทิ้ง
โอ้เกินโอเค
ไปแล้วไม่เจออะไรบอร์ด
สิบเจ็ดข้าง อ่าลัสเปิดห้าหนึ่งสองสามสี่
โอ้โห มือเกรดสามเต็มเลย ตายแล้ว
อ่านั่นไม่ถูกตี
ไม่น่าเลย
เอ้ยเด็กใช้แดมเปล่า
น่าสนใจเลย
แวน
เฮ้ยไม่การ์ด
หนึ่ง
หนึ่ง counter blast ต่อหนึ่ง force ผมบอกเลยหนึ่งจั่ว
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยตีเรียรอบหลังไม่เป็นไร
เฮ้ย
ลงมาอีกมือมีเท่าไหร่
รอบนี้ให้ก่อน ให้คุณได้โชว์ก่อน
counter blast
สี่ห้า
ให้ดูให้ดูไพ่สวย
โชว์
ได้หนึ่ง force
เอ้ย โชว์แล้วเชกโชว์แล้วเชกเลยเหรอ
เช็คเลย
โชเช
โอเค
แล้วได้จั่วแถม
อะไรเกียร์สองมีฟอสแล้ว
ลง
เออโกงเกิน
ตีไม่น่าจะเข้าแล้วนะ อากาศไปโซบัสสองไงแดมสองเลย
อีพีพีเค
อ่า ข้างนี้ตีไม่ข้างหน้าตีไม่เข้า
อืม
อุ้ยไม่เข้า
ชาร์จอะไรดี
เฮ้ยยังไม่เข้าลงข้างหน้าเลยลงด้านหลัง
น่าสนใจทั้งนั้นเลย
น่าสนใจ
ไม่ต้องไปตี แล้วก็ข้างนี้
ไม่ได้ ไอตัวนี้ต้องใช้ปั๊ม force
สิบห้าสิบห้าบวกสิบสามสองแปดไม่เข้า
ต้องยอมชาร์จ
เอ้ยพี่เช็ค trigger พี่ยังไม่เช็ค trigger
ยังไม่เช็ค
อ่า ยังไม่เช็ค
แม่งสามมือจริง
สองไม่เข้า
เก้าหมื่นสองหมื่นแล้วยากแล้ว
เดี๋ยวผ่านเธอเลย
เฮ้ย
มาคลิกชินเข้าไปก็ได้ใช่ไหม
เอาได้
มันไม่มีโซ
เออ
มันกลับ
แล้วเปิดเจ็ด แค่เช็คก็ชนะนะ
เอ้ยคำพูดคุณคุณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย
เจ็ดเฮ้ย ได้ตั้งหนึ่งใบ
มันได้สูงสุดกี่ใบ
สอง
สองใบ
แล้วถ้าครบสองจะได้ฟอส
บ้าบอ
อุ้ย
หายไปได้
โชคดีไป คุณได้คีย์แทน แหมทำมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวเวลาเช็คคีย์เช็คคีย์แล้ว
แล้วนิดนิดหน่อยหน่อยสิบหก
สิบหกไอเดี๋ยวเอาแวนคีย์เดียวไหม
กี่เดียวกี่เดียวยี่สิบ
ปล่อยเลย
อืม
กี้
อืม
อ๋อให้อ่า มันให้เป็นฟอนต์อย่างเดียวใช่ไหม
อืม
อ๋อแล้วพี่บ้ามั้ยยัดเดี๋ยวฟอนหนึ่ง
อุ้ยกินกิ๊บโหด
เอาจบเทิร์นครับผม
รีดออกหนึ่งใบเหมือนกัน
เฮ้ยโกง
ฟอนต์ไหม
ต้องรอผลก่อน
ไปเลยพี่บ่าวผม รอรับทิกไป
อุ้ยโหด
ดีไหมวะ เอาไปทิ้งร่วมกับ PG ดีไหมวะ เดี๋ยวคิดก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเปิดไว้ทิ้งกับ PG ตัวนี้แล้วกัน
บวก สามบวกไปเลยสองหมื่นสี่สาม
อย่างไรมันยัง intercept ได้
สามแล้วก็
อ่าอันนี้
ห้าหก
พีจี
โอ้ยได้จั่วด้วย มันอันนี้มันเท่ากับเป็นการนับอยู่แล้วนี่สาว่าใช่ไหม ถ้ามีการนับขึ้นมาเนี่ยก็สามารถเออจะเป็นศูนย์โอเคริกเคาน์เตอร์บาร์กินกินได้ทุกตัวไหม
ทุกตัว
เท่าไหร่
แนะนำตัวนี้
เอ่อสองหนึ่ง
สองหนึ่งข้างเนี้ย
เอาอะไรนะ normal unit หนึ่งใบจาก
ข้างนี้
drop zone ไว้ใต้กอง
เอ่อสามหกสามหก
สามหกป่ะ
สามหกอะ
อันนี้มันได้ฟอร์สด้วย
ตัวเดียวกันได้ไหมวะ ได้นะไม่จาก drop zone
สองหมื่น
สองหมื่นสามหก
ไม่ป้องกัน
ฮะ
หนึ่ง
ไม่กล้ามันคงไม่มีอะไรเยอะมั้ง
จั่ว
no trick
ไลท์
คีแวนพลัง
เอ็กซ์สองจั่ว
แวนเลย
เฮ้ยขี้แวนพลังแวน
อ๋อโนพลังข้าง อ่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ trigger
สกิลบัสหนึ่ง
แล้วก็ลุกมาจะโบกมือทิ้งมือสามใบ
คอมือหนึ่งใบลงมา คอแล้วจะจั่วสกิล
ถ้าอีกฝ่ายเกรดสอง
โซบัสหนึ่ง
ตีได้กี่ครั้ง
โอเคได้
เกรดสองตีตีได้สามครั้งแต่ครั้งที่สามยังไม่มีใดโอ้แป๊บหนึ่งอะมาต่อกันเลยทิ้งมือสามใบนะครับอืมกับโพลิสนี่
ข้างนี้
ละทิ้งการป้องกันได้ไหม
สิบเจ็ด
เฮ้ย
สองสอง
ละทิ้งการป้องกัน
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามอ้าวยอมยอม
เอาบุริสแรงมากสี่หมื่นสาม
สี่ห้าล้านหนึ่ง คอมือหนึ่งใบลงมา
สอง critical
สอง critical
ขอช่องนี้เอ้ยช่องนี้
กาได้แค่รอบเดียว
ถ้าไม่เจอคีย์ก็จบแค่นั้นเองหรือว่าคุณจะกาดก่อนแล้วครั้งสุดท้ายค่อยปล่อยก็ได้
บวกไปหมื่น ข้างนี้สิบเก้าสองเก้าดูดสามเก้าแวน
เก้า
ต่อให้เป็นเกรดสองก็ใช้ได้
เดี๋ยวเก้า
จริงเหรอ
อ่า
เออสอง
ใช่
เอาไม่
แต่เผื่อไว้ค่ะ
สองเก้า ไข่ห้าพัน
คีย์เดี๋ยวนะ
สองหมื่น
ตอนนี้สองคีย์ครั้งที่สามอ่าบุริส
โอเคตีเสร็จขึ้นมือ
คีย์
สองเก้าแวนสกิลล้านหนึ่ง
คีย์ ออกไปเลย
เปิดห้า
ทำไมมันเดือดจังวะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
counter blast หนึ่ง
คอหนึ่งคอสอง
แล้วก็ทำอะไรวะ เดี๋ยวดูดิ counter blast soul blast และจะไม่มีไดแล้ว
สกิลเกตสอง
ห้าสิบสามสาม cri
บวกหนึ่งตัว ตัวที่ลงมาบวกหมื่น
อ่ายี่สิบ ห้าสิบ
โอเค
เจ็ดสิบไป
ตี สองเก้า
แล้วไปผ่านเออผ่านไปเรียนเรียน
โอ้โห
ไม่ธรรมดานี่คุณ
เออเชื่อพี่แค่คิวเดียว
นี่ถ้ามือจั่วไม่ติดวันเคริออนทิ้งไว้นี่ตายหงเลย
แต่เดียวไม่จบนะ
อย่าลังเลนะ
ยังไม่จบนะ
อย่าลังเล
อย่าลังเล
อย่าเสียใจ
คิว
คิวพลัง
กี่วะ
คิวพลัง
คอร์สบาร์ให้ดูให้ดูได้จั่ว
นิดเดียวนิดเดียว
อ๋อดูไอ้ตัวเกรดห้าก็ได้เหรอ
ผมพอ ได้ได้เกรดสามเกรดห้าได้หมด
อ๋อ
ไอหมาไม่ขึ้นเลยไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เพิ่ม
ไม่น่าเลย
อ่า
หากใครสนใจนะครับ ใบนี้ full art P.B Card Games มีนะครับ
แต่พี่ขอ พี่ขอเล่นยุทธหน่อย
เอ้ยมีฟลูหลู
มาค่อยกันดีกว่า
ได้พี่
พี่อยากเล่นยุทธ
เปิดเจ็ด สามสี่ห้าหกอยากสับกองเฉย
คุณได้คิดว่าระบบที่ว่ากิฟมันไปต่อไม่รอดในภาคดีนี่คิดว่าเพราะมันรกไหม
ไม่แค่เพราะว่าไอ้มันเกมเร็วมากไปมากกว่า
จริงเหรอ
อืม
ผมมันดูรกๆเหมือนกันนะช่วงหลังๆนี่
ไม่มัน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 ไปทำ
รกมากรกโคตรโคตร
skill ปั๊มคลิปเยอะเกิน
เออ
ใช่ไหม
ตั้งแต่กลางภาคเลยไง
เออ มันดู
มันเร่งเกมมากเกินอ่ะ
มันเล่นเกมมากเกิน ตั้งแต่มาเจแหละ
ดูรกๆนิดนึง
ระบบที่ไม่ได้แย่นะ แค่ตามเพราะนั้นว่าตามจริงอยากให้มันอิสระกว่านี้หน่อย
ใช่ถูก
ใช่
เลือกไม่ได้เนี่ย มันเลือกได้ตอนหลังแล้ว กับบางใครด้วยเบอร์ไม่ได้แน่นอนหนึ่งนั้น
ไอ้นั้นแค่ของแถมเฉยๆเลย
เอ้ย โชว์แล้ว
สี่เอ้ยสองไดส์เกือบแล้วเหลือแค่เกือบจะศูนย์ได้หมดแล้ว
เฮ้ยเกือบจะไม่มีได้แล้ว
นี่
เอ้ยเบรฟเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยมันจุดเบิด
จัดมา
นี่อาจพี่อาจจะลองหลอกพี่เลยใส่อยู่
แวน
เดี๋ยวนะผมบริสามแต่ว่าผมปล่อยอันนึงยังอยู่ไม่ได้ถ้าจะ
ว่าเดี๋ยวเราเป็น มาเจตตี้ วัต
สี่
ได้เช็ค
เตอร์เบด
สาม
ว่าว่าต้องเบียด
แวนขาย
สี่สามขี้เดียว
เดอะ
คีเดียว
โอ้ใช่ใช่ใช่
กระโดดอะไรไม่ได้แล้วเข้าว่ะ
ไอ้ด้านหลังด้านหลังมันจะเช็คสอง
เจ็ดสิบ
แต่หาสองการได้ถือว่าเก่ง
ได้เจ็ด ปล่อยแวนก่อน
มามาด้วยเบียดเดอะแวนการ์ดสุดทิ้งอยู่แล้วเหลือห้าเลย
ทุกอย่างให้วันคิริออน
ทุกอย่างด้านหลังนะ
ใช่หนึ่งคริติคอล
ก็ใส่แค่แค่คีย์เดียว
โอ้เลยครับ
เก็บ
ไม่ติด
โอ้เด็ก
แปดสิบสองไรฟ์
แรงแรง
ไอ้นี่เวลามันลุกมา มันไม่เช็คได้แล้วใช่ไหม
ไม่เช็ค
โอ้ด้านข้างจะรับไหวไหมวะ
ด้านข้างตามหน้าแค่แปดพันกับหนึ่งหมื่นเฉย ไม่มีที่ลง
เดี๋ยวนะ ตอนนี้บริษัทเบิ้ลคียังก็ต้องการก่อน เดี๋ยวเด็กถามว่าพี่พี่เล่นอะไรล่ะ พี่คี
สวัสดีครับ
เล่นแบบ Excel ไง
อุ้ย
พี่เริ่มก่อน
ชิบหายแล้ว
ผมเริ่มหลังผมไม่ตี
อ่า
เริ่มหลังผมไม่ตีแน่นอน
ขี้ยังมันเคลิออน
พี่เริ่มก่อน
แต่ถูกนะเริ่มหลังผมไม่ตีนะ
แต่พลังให้ ข้างนี้
โดนแน่
สามคี
ทิ้งหนึ่ง
แล้วมันต้องทำไงถึงจะรู้อ่ะเลสเกตสามสองใบเหรอ่ะ
อ่ะ ใช่อ่ะก่อนขอ
เดี๋ยวของดี ทิ้งเกียร์หนึ่ง
เรื่องของไป
ตีตัวสิบเล่นหน่อย
ผ่านเถอะ
อ่ะ ตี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 สามคริไม่มีไร
มั่นใจว่ายังไม่ดี
สามคีเก้าหมื่น
แต่มั่นใจมากๆไม่เป็นไรว่า
แปดหมื่นผมให้ทิกหนึ่งการเลย
อ๋อแปดหมื่นสามคี
มีอะไรมั่นใจมากๆก็ดีมากกว่า
คิวแรกก็ได้เลยนะ
ได้เลย
เอาโอเค
ผ่านเลย
จั่ว
ยินดิ พี่บ่าว
ทิ้งหนึ่ง ไลท์สองสกิล
ยินกับผีนะอ่าสามสามใบ
อ่าส่งเอา
เออ เล่นคนละไลฟ์พอนะไม่ต้องเยอะ